เดือดมาก ปุ้มปุ้ย รีบเบรค บูมหมูทะ หลังฟาดคำเดียวจุกๆ ถึงพวกชอบแซะ กลายเป็นประเด็นฮือฮาอย่างมาก เมื่อปุ้มปุ้ยได้โชว์หน้าลูกชายเต็มๆ ผ่านโซเชียลเป็นครั้งแรก ซึ่งปัจจุบันน้องไซอัลบลู สกาย ดูวา อายุหนึ่งขวบ เริ่มเดินและสื่อสารได้แล้ว และตอนนี้ก็ทำพี่ๆแฟนคลับหลายคนหลงหนักมาก เพราะความน่ารักแก้มป่องๆ ฝากความปอจุดมาเต็มๆ ซึ่งงานนี้มิวายเจอดราม่าจากชาวเน็ตบางส่วนที่คอมเมนต์แซะทำให้ บูม หมูทะ ได้ออกมาฟาดเดือดบอกว่าเสือกและโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าการให้เกียรติเป็นสิ่งสำคัญสุด แต่ถ้ามึงไม่ให้เกียรติคนอื่นมึงก็ไม่ควรได้รับเกียรติค่ะ